โอยน้อดึกปานไดสิยับข้าวยับข้าวพุ่นโอ้ยเอาแล้วแล้วนาวนาวก็ปลูกเขียดแล้วสิเมื่อท่านเมื่ออ่เมื่อแล้ดึกน่น่ะบ่โอ้ยยับยับขาเด้อพฮะเมื่อบ่ไปเมื่อเอาสดีเนาะทุกคนโอ้ยมื้อนี้บ่าสุเพิ่นก็บ่ทันละมือเนาะ โดยทั้มื่อแล้วอื่นๆนะเออมื่อนี้มาแค่ยัางมื่อนี้เออมาเออวันเกิดลูกแม่เก่าหนึ่งเออวันเกิดลูกแม่เก่าเจาเมันเกิดเพิ่นเนาะโดยเพิ่นชื่อจะได้ล่ะนี่ชื่อได้ล่ะชื่อลีโอชื่อลีโอโดยหอเนาะโดยเออเป็นตทหักตะแพงเดิมโดยแมนลูกเข้ามัเออลูกลูกแม่เก่าเจ้า เออนี่บ่ได้เออเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้เออบ่รู้แล้วพุ่นเพิ่นอยู่นั่นเดี๋ยวขอยสิไปสำรวจเบิ่ง็หยังสกินเนาะมื้อนี้เนาะเออเออนี่เด้อทุกคนเอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดกับปุ่นเนาะนป๊าเป็นะบเว้ยมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกปุนสกินทุกคนเอ้ยน เพื่อนวเมียเก่าเพื่อนแต่งตง่ามไว้มือนนเพื่อนจะเสพเนาะวันเกิดไพ่มือนีวันเกิดขอเอเออเจ้าพี่เะยเดียวนน่ฮาฮาปีอเยฮาี่้เจ้าเจ้าเยอนหงใดล่ะเยอปุ่นหนึล่ะเออโปรเกมนเพื่อนเกงบอก เก่งกูแม่มันแม่มันดาเก่งเก่งกูแม่มันบ่เออโบเก่งคือพ่อเวะเออเก่งกูแม่มันเนาะเออเออเออดี๋ยวเพิ่นตอนเพิ่อนปอกเค้กแล้วสิทายให้เบิ่งอีน้อทุกคนเนาะตอนนี้ท่านละทายเนาะ กำลังเกียมเร็วกำลังเกี่ยมถ้าเพิ่นตอาเค้กสิไทยเพิ่นเบื่องอีกเด้อเฮ่อนียว่าไมเรื่อง้อลูกเใส่เดิเด้อมาอเนเยอที่บีโตห้มดดอเ้ดเ้าตเด้พี่ออมาพื่อลูกมาพี่เจ้อเขาฮะเาเพ่อลูก้อเลเ้าวันเดเ้อโอ๊ยอายู่ไกลเอาแ nhắm cơm mắt nhắm cơm mắt nhắm mắt mắt nhắm mắt nhắm mắt nhắm Happy Birthday to you Happy Birthday to you. Hey, Happy birthday Happy Birthday, mắt nhắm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  tan nhắm mắt น่มมมามาูคอเย็นเงอยู่ดีมีแห่ไใว่าไม่ว่ไม่ว่ไม้ใจ่่ไม่ใช่จอให้เ็นจริงๆอยู่ดีไม่แห้งแน่ว่ใชน่องตายเป่าน้ำป้อนเก่าน่องตาเดินไปเสะห้หน่ยปักสปบาทนะสาโลดอ่อยาใส่จน้มันออกก็ถือเลมันเละเอาเลยใส่ีเสร็มาอ๋อบาน้อย กุเอา้าาดเสร็จนะเราเรื่องประตกหาเนีไปเอาเค้กตวมนีตุ๊กตาเด้ออาจารย์มากล่ะเ้าจานมันขน่ยมาเด้อมาเด้อคปไปค่อยๆคอยๆคอยๆคอน่ไายสิคแเป็นโมเฮกค่ะ ว้กินกันเนาะี่ยเดียวบอยพอตังให้ดีใช่หรอูแค้เราบอล่ะกินก่อนอ้าตุย นี <c <c <ười> <c ้อ๊อฟไม้ค่อยได้ตันีแม่คอยเด้ก่อนตันี้มกาน่นีนะ้าใช้ล้พอจนีู้ตนอัลตน้หาเลย่ไ่อันน้นน นี่กาศท่านก็กินกระป๋อกระปุนเนาะเอันนี้เปิดก็ในปัดเจกอยู่กินเป็นมาจากเป็นอย่างเนาะแเราตเมื่อนะเออแ่เราก็เมื่อเออตู้ปิ้นไปฝน ก็ลายเหรอเออเออออเพิ่เอาเค้กมาให้กินอีกฮะเค้กกินเป็นยี่ัละกินไนะกินเวลาซืมอบ้สีดีบ่เออเมีเก่าก็ยำหกินวันหรคย้กินบะละ กินเือกฮะกเือกกเือเออเมืองคนเด็กนตากหายกนิันวันคนตักเออคนตักแส็บคนตักปะจ้าวันนะเออเจ็บคนตักเนาะโดนวันวันคือเก่าวันคือเก่าเออกินกินคนตายหายแล้วคุณ เอากองยเาสียบเนาะก้ยกี่เด็กคืออ่ะเอยกิโลเจากระบอกปิน้ไปห้าเล่าเนาะคนไล่คนไล่ เอนนบรรยากาศวันกิดแต่ีโอเนาะจะคล้องงาันเกิดเพื่อนยี่นี่นน่นี่นนีกนี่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 ่นี่นี่่น่นี่นี่นีน่นี่นี่่่นน่นีรนี่นี่นี่นน ขายป้นัยสิปูให้ลูพันตัได้นนหอเออหาสิบพันเอาเอป็อ่าอ่อนในใจเอาเออวนในใจเอาวในใจเออนี้วานในตีบวเป็นบานใใจนาวนใจเนาะเออใคลิปอีนน

เพื่อนลูกนอนนะลูกนอนนี่ยแยกเป็แม่มาเออเจ้ากับพ่อเมื่อซาเด็กแหละเมื่อเลยเออเออไปเมื่อโอ้ยเอออันนี้ฮะเมื่ออ่บอเออไปเมื่อเอออันนอนทุกคนเจากัดเขาจบคลิปเนาะเด็กแหล่สิพ่าเพื่อนเมื่อนอนก่อนบบดนี้จะนอนนะเออไปนอนเม่อาแล้อยู่บ้านกันในเมือง เออสิถอนเมียมื้ออื่นก็เมื่อหาเมียเด้ย